สวัสดีจ้าพี่น้อง มาลุ้นหวยกันจ้า วันที่ 1 สิงหาเนาะพี่น้องเนาะ งวดว่างหันบ่ถืกจ้ะ รอลุ้นงวดใหม่กัน เลขสูตรเนาะจ้ะเนาะ งวดนี้ยายเฮ็ดได้สามตัวแหมพี่น้อง งวดว่างหันมันบ่เข้าเนาะ บางงวดมันก็ได้เก้าตัว บางงวดมันก็ได้หกตัว มันก็งวดเข้างวดหลุด บางทีก็เข้าซ้อนเรียงกันหลายๆ งวดติดกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดว่างหันมันหลุดไป งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับบน ก็ถือว่ามันบ่เข้านะพี่น้องเนาะ มันเป็นสูตรล่างจ้ะ มาลุ้นเบิ่งกันจ้ะ แต่ว่างวดนี้ยาย มื้อคืนนี้ยายฝันเนาะ มื้อนี้วันที่ 21 กรกฎานะจ้ะ มื้อคืนนี้ยายฝัน แต่ว่ามาลุ้นเบิ่งเลขสูตรกันก่อนว่ามันสิเข้าบ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ยายสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ เลขสูตรงวดนี้วันที่ 1 สิงหาเนาะจ้ะเนาะ เลขหลักสิบยายเฮ็ดได้ หลักสิบเฮ็ดได้สามตัวซ้ำแล้วจ้ะเด้อ ตัดออกสองตัวเหลืออยู่ตัวเดียว กันนี่ล่ะจ้ะ ก็สิได้สามคู่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้มันน้อยตัว มันก็มีตัวเลือก ถ้าถืกก็ดี ถ้าบ่ถืกก็ลุ้นงวดใหม่ต่อไป เพราะว่านานๆ ทีมันสิได้สามคู่แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เลขหลักสิบมันซ้ำกันสามตัว มันสิตัดออกเหลือตัวเดียว บางงวดเลขหลักสิบมันก็สิซ้ำตัว ซ้ำสองตัว สิก็สิตัดออก ก็สิเหลือหกคู่ อันนี้ซ้ำสามตัว ตัดออกเหลือสามคู่จ้ะ วันที่ 1 สิงหา เฮาลุ้นกันประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มาฟังความฝันยายกันจ้ะ เมื่อคืนนี้ มื้อนี้วันที่ 21 กรกฎาคม เมื่อคืนนี้ยายฝัน ฝันว่าบ่เห็นคนจ้ะ บ่เห็นคน แต่เขาเขียนใส่กระดาษ เพิ่นเขียนใส่กระดาษขาวๆ มาให้ ยายสิบ่เขียนลงตรงนี้เด้อจ้ะ เพิ่นเขียนใส่กระดาษขาวๆ มาให้เนาะพี่น้อง เขียนเลข 4 เพิ่นสิเขียนเลข 4 แล้วก็เครื่องหมายบวก แล้วก็ 40 จ้ะ อัน 40 เพิ่นสิเขียนเท่ากับแม่จ้ะ เพิ่นสิเขียนเลข 4 แล้วก็บวก 40 เลข 4 กับเลข 0 เนาะ แล้วก็เท่ากับ เพิ่นเขียนมาให้ยายส่ำนี้จ้ะ บ่รู้ว่ามันสิออกบ่ รอลุ้นเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องฝันแม่นฝันดีก็เม้นไว้ใต้คลิปให้แม่มิลลานำแหน่จ้ะ แม่มิลลาก็สิมักอันลุ้นความฝันเนาะจ้ะเนาะ ความฝันนี่ก็สิเชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์ บางทีก็เข้าตรงเป๊ะเนาะจ้ะ บางทีก็บ่เข้าพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งว่างวดวันที่ 1 สิงหาว่ามันสิมีตัวใดเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ เลขสูตรก็มีสามคู่ นานๆ เด้อจ้ะเด้อ นานๆ ยายสิเฮ็ดได้สามคู่ ส่วนมากมันสิเป็นสูตรนี้มันมีเก้าคู่นะจ๊ะเนาะ บางทีก็ได้หกคู่ บางทีก็นี่ล่ะ เลขหลักสิบซ้ำกันก็สิได้สามคู่ประมาณนี้ ก็มาลุ้นเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง กับความฝันจ้ะ ฝันแต่เนิ่นๆ บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่ ฝันว่าเพิ่นเขียนให้แต่บ่เห็นคนนะพี่น้อง ฝันว่าเพิ่นเขียนเลข 4 <laughs> เลข 4 แล้วก็เครื่องหมายบวก แล้วก็เลข 40 แล้วก็เท่ากับ เขียนเท่ากับให้พร้อมนะ แต่ว่ามันสิกลับเท่ากับเท่าใด แต่ว่าถ้าถืก ถ้าออกก็คือสิแม่นเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่ออกก็เท่ากับว่าฝันบ่แม่น งวดนี้ก็ลุ้นงวดต่อไปอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายจ้า สวัสดีจ้า